ทำยังไงดีคะลูกไม่ทำการบ้าน
กำลังเดินอยู่นั้น
ที่แปลทำเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างไม่ดีใช่ไหมครับ
จึงเอ่ยถามว่า
ใช่ครับพ่อ
อืม
ทำไมเจ้าจึงเดินเขยกขาเช่นนั้น
โอ้ยพอแล้ว
ข้าพอจะช่วยเจ้าได้หรือเปล่า
อืม
กดรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
เพื่อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แบบความน้อยแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทำยังไงดีคะลูกไม่ทำการบ้าน
เดินผ่านมาแล้วถามเจ้าสุนัขจิ้งจอกว่า
อันนี้นกนกนกดูนกนกนกก่อน
เจ้าลงไปทำอะไรที่ก้นบ่อนั่น
โน่นนกอยู่ทางโน้น
สุนัขจิ้งจอกจึงตอบด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า
โน่น มาดูสิดูสิ
แต่น้ำที่ก้นบ่อนี้ทั้งหวานและหอม
โน่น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 
เจ้าอยากลองดื่มดูบ้างไหมล่ะ
โน่นนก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  โอ้โน่นนกสนาม
แล้วเจ้าแพะก็รับคำเชิญชวนของเจ้าหมาป่า
โน่น โน่นเห็นไหม
และกระโดดลงไปในบ่อน้ำทันที
นกจ้า
จังหวะที่เจ้าแพะลงมานั้นเอง
เหลือชื่อแล้วใกล้จะเสร็จแล้วเร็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 ว
เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ได้โอกาสดี
ดูที่ไหน ก็ดูดิ
โดยขึ้นเหยียบบนหัวของเจ้าแพะ และกระโดดขึ้นจากบ่อน้ำได้สำเร็จ
เนี่ย ผมรู้
เมื่อเจ้าสุนัขจิ้งจอกปลอดภัยแล้ว มันจึงมองลงไปที่ก้นบ่อ และพูดกับเจ้าแพะว่า
หากเจ้ามีความฉลาดได้
ขาดใจแน่
ทำยาก
เท่ากับหนวดเคราที่เจ้ามี เจ้าก็คงไม่หลงกลลวงตื้นๆของข้าหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อพูดจบ
ๆดูนก
เจ้าสุนัขจิ้งจอก
จะเสร็จแล้วเหลือชื่อเสร็จแล้วจะเสร็จ
จากไปอย่างมีความสุข
เกลียดมากเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เหลือชื่อ
โอ้ยลุงยามมาแล้วนะลุงยามมาแล้วน่ะ
คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด
เฮ้ยมาบอกแล้วน่ะ
มาบอกแล้วน่ะมาทำไม
เออ
มาจอดอยู่ใช่ไหมเร็ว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 
เออ
ไม่ใช่มาบอก
จะไปไห
Vocabulary.
น
Fearsome.
น่ากลัว
Pheasant.
ไก่ฟ้า
Gorgeous.
สง่างาม หรูหรา
เหมือนกันครับแฮท
Wise.
เฉลียวฉลาด
The Moon's Answer.
ในที่สุดก็ต้องมาเขียนที่หน้าโรง
และมันรู้สึกประทับใจเจ้าม้าศึกยิ่งนัก
ในโรงเรียนนี่
เจ้าแมวคิดว่า ม้าศึกช่างดูกล้าหาญและสง่างาม
นี่บรรยากาศ มาจอดเขียนที่โรงเรียน
เจ้าแมวเองนั้น
วางโทรศัพท์ตก
ใจกระพวน
ดูสิ
คอของเจ้าม้าศึกเหลือเกิน
ระวังโทรศัพท์ตกใช่ไหมไหนเขียนได้ยังเด็กชื่อตัวเองยัง
เจ้าแมวตัดสินใจจะแขวนกระพวนประดับไว้ที่คอบ้าง
ไหน เด็กน้อยไม่ยอมทำการบ้านเขียนชื่อตัวเองก่อนไม่เขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง
เพื่อหวังข่มขวัญพวกหนู เจ้าแมวจึง
ถ้าอยากเล่น
For the trick
ถ้าอยากเล่น
อยากดูทีวี
of this donkey
ดูทีวี ต้อง ให้
and am now
ทำการบ้านก่อน
injured
ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนใช่ไหม
myself.
ใช่ครับ
ครับ ไม่งั้นจะเหมือนแอมแปร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
Intelligent people
แม่ต้องพาแอมแปร์ มาทำการบ้านในโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
are able to get out of difficult situations.
ใช่
เพราะว่าแอมแปร์อยู่ที่บ้าน อยู่ใกล้ทีวี ใกล้ของเล่น ไม่ยอมทำใช่ไหม
ใช่
และต่อจากนี้จะเป็นแบบนี้อีกไหมครับ
หมาป่ากับลา
ไม่ครับ
ไม่เป็นแล้วนะครับ
เกียจ ขี้เกียจเป็นแบบนั้น
ลาตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนาใหญ่เพียงลำพัง
อ๋อขี้เกียจเป็นแบบนั้นแล้วอ๋อ ต่อไปนี้แอมแปร์จะทำการบ้านก่อนใช่ไหม
มันสังเกตเห็นหมาป่าตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
กำลังวิ่งตรงมา
ก่อนดูทีวี
ใช่ครับ
ที่มัน
แล้วก็
ลาแน่ใจว่าเจ้าหมาป่าตัว
ก่อนออกไปเล่น
ใช่ครับ
นี้ ต้องมาหามันอย่างไม่ประสงค์
อืมโอเค
With the thorn in its leg,
เป็นตัวอย่างที่ดีไหมครับ ไม่อยากทำ
the thorn would get stuck in
การบ้าน
ไม่ ครับ
his throat.
อ๋อ ไม่
So he said,
น้องๆเพื่อนๆ ไม่ควรเอาเป็น แบบอย่างนะครับ
"Show me where
ใช่ ครับ
you are hurt,
เราต้องมี ความรับผิดชอบ
and I will help
ใช่ไหมครับเราเป็น
ใช่ครับ
pull out the thorn."
นักเรียนนะ คุณครูให้ทำการบ้านก็ต้องทำใช่ไหมครับ
The donkey picked
ใช่ครับ
up its leg to show the
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไปกับน้องบาเจนะครับ
wound to the wolf and kicked the wolf in the face as hard as it
นะ ครับ
กำลังเดินอยู่นั้น
ที่แปลทำเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างไม่ดีใช่ไหมครับ
จึงเอ่ยถามว่า
ใช่ครับพ่อ
อืม
ทำไมเจ้าจึงเดินเขยกขาเช่นนั้น
โอ้ยพอแล้ว
ข้าพอจะช่วยเจ้าได้หรือเปล่า
อืม